ทำไมไปถือ Dollar Index ขอขยายความหน่อยค่ะ ปัจจุบันเป็น Trend De-dollarization นะครับ การที่ Jitta Ranking Alpha เนี่ย เวลาที่เราเลือกตลาดหุ้นไม่ได้ เพราะว่าตลาดหุ้นแพงเกินไปหมดแล้ว หรือ Thematic Optimize เนี่ย ที่เราเลือกธีมไม่ได้ เพราะว่าธีมทุกธีมมันแพงไปหมดแล้วเนี่ย การที่ไปถือ Dollar Index เพราะว่าเราไปทำการตรวจสอบมาแล้วย้อนหลังแบบหลาย ๆ ปีมากเลยว่า เวลาที่ตลาดหุ้นทั้งหมดโดยรวมนะครับแพงเกินไปเนี่ยทรัพย์สินอะไรเนี่ยที่จะให้ผลตอบแทนดีที่สุด แล้วก็เป็นผลตอบแทนที่ผันผวนนะครับก็คือมี correlation ที่ตรงข้ามกับตลาดหุ้น ถ้าตลาดหุ้นตกทรัพย์สินเนี้ยส่วนมากมักจะขึ้นมีแนวโน้มขึ้นมากกว่าลงแบบชนะทรัพย์สินอื่นๆนะครับซึ่งตัวที่ออกมาเนี่ยดีที่สุดก็จะเป็นตัว dollar index ก็คิดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับว่า dollar index เนี่ยมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเมื่อคนต้องการดอลลาร์มากขึ้นถูกไหมครับดอลลาร์แข็งค่า เพราะนั้นเวลาที่ตลาดหุ้นมีปัญหาคนก็จะขายหุ้นมาซื้อดอลลาร์แทนทำให้ดอลลาร์แข็งขึ้น ส่วน เทรนด์ de-dollarization เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในระยะยาวเนี่ยตัวดอลลาร์ก็น่าจะเสื่อมค่านะครับแต่การที่เราปกป้องพอร์ตด้วย dollar index เนี่ยเราไม่ได้จะถือดอลลาร์ระยะยาวนะครับเราถือเพื่อในช่วงที่ตลาดหุ้นตกเนี่ยเรามีทรัพย์สินบางอย่างที่ให้ผลตอบแทนตรงข้ามกับตลาดหุ้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดหุ้นมันเริ่มกลับมาขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ขายตัว dollar index เนี่ยกลับไปลงทุนในหุ้นแทน เพราะนั้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยการที่เราจะขายหุ้นออกไปแล้วก็ซื้อ dollar index เนี่ยอาจจะมีแค่แบบครั้ง สอง ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วแต่ละครั้งก็ไม่ได้ช่วงเวลายาวนานนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเทรนด์ de-dollarization ชัดเจน เพราะมันเป็นการย้ายที่พักเงินระหว่างที่รอลงทุนมากกว่านะครับแล้วก็ยังได้ผลตอบแทนที่ดีด้วย